แจ้งกับเอริกเทนฮากเป็นการส่วนตัวว่าในซีซั่นหน้าหรือในซัมเมอร์นี้ที่จะถึงนั้น งบการใช้เงินของสโมสรแมนยูมีจำกัด ขอให้เอริกเทนฮากนั้นใช้ระมัดระวังและใช้ประหยัดมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางเทนฮากก็อยากจะซื้อนักเตะเข้ามาอาทิเช่นกองหน้ามิดฟิลด์เซนเตอร์แบ็กกองหลังแบบมือประตูอีกโอ้เยอะเลยนะครับที่เทนฮากอยากซื้อเข้ามานะครับแต่ก็อย่างว่านะครับ <laughs> เกลเซอร์มันเริ่มขี้เหนียวครับโบสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะตอนนี้เทนฮากผมว่านะแบบ อาจจะ <laughs> ซีซั่นหน้าเนี่ย จะกลายเป็นราชสีห์แล้วอะแต่ก็มาติดขัดที่เกลเซอร์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะได้เจ้าของคนใหม่หรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่รู้ หรือถ้าเกิดได้เจ้าของคนใหม่ เราก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เสริมงบเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมสงสารเทนฮากเหลือเกินนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำดีแค่ไหนเหมือนอยู่ผิดที่มันก็ไม่เกิดนะครับ แบบอย่างว่าเนาะเจ้านายเราอะเป็นอย่างนี้ไง ต่อ